ส่วนทางด้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็เดินหน้านะคะดำเนินโครงการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดราชบุรีค่ะ โดยพันเอกนิติปกรณ์คชมหิตผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าและเร่งรัดโครงการขุดลอกแหล่งน้ำหนองคูนบ้านคำหมื่นตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬซึ่งดำเนินการเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการกักเก็บน้ำไม่น้อยกว่า 96,400 ลูกบาศก์เมตรสำหรับการขุดลอกแหล่งน้ำในครั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญเพื่อรองรับการใช้น้ำในการเกษตรกรรมและปศุสัตว์ในช่วงหน้าแล้งพร้อมทั้งเป็นพื้นที่กักเก็บน้ำรองรับในช่วงน้ำหลากเพื่อลดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนอกจากนี้เมื่อโครงการแล้วเสร็จค่ะก็ยังจะช่วยสร้างแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคของชุมชนรวมถึงเป็นแหล่งน้ำเพื่อการประมงในครัวเรือนอันจะนำไปสู่การเพิ่มรายได้และความมั่นคงทางเศรษฐกิจระดับฐานรากอย่างยั่งยืนโดยจะมีประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้กว่า 170 ครัวเรือนด้วยกันค่ะ